Newton law of motion example problem ก็อันนี้เป็นการทำโจทย์ครับ สมมุติว่าถ้ามี if r vector r vector v vector a ซึ่งก็คือตำแหน่งตำแหน่งการกระจัดการไม่ใช่ตำแหน่งการกระจัดความเร็วแล้วก็ความเร่งตามลำดับ ให้ prove that d ส่วน dt cross r เท่ากับ a v cross r โอเค ก็ให้พิสูจน์อันนี้ อันนี้ก็คือตำแหน่งการกระความเร็วและการการกระจัด แต่เราขี้เกียจเขียน เพราะเรารู้อยู่แล้วจากสัญลักษณ์ โอเค ให้พิสูจน์อันนี้ ก็วิธีทำก็คือ เราจะเห็นว่า อันนี้ต้องมี a dot ด้วย ให้พิสูจน์ว่า differentiate ของทั้งก้อนเนี้ย ของทั้งก้อนซ้ายมือเนี่ย เท่ากับ a dot แล้วก็ v cross r ซึ่ง จะเห็นว่า อืม เราจะทำยังไง เราจะเห็นว่ามันจะต้องทำแบบนี้ ก็คือว่าถ้าเป็น d ส่วน dt เนี่ย มันก็คือสมมติว่าเป็น x เนี่ย มันก็คือความหมาย x dot แต่ว่ามันเขียนคนละแบบกัน อันนี้เป็นเขียนแบบ d ส่วน dt อันนี้ก็คือ x dot แต่ว่ามันคือเหมือนกันก็คือการ diff หนึ่งครั้ง โอเค ซึ่งถ้าเราจากไปจากฝั่งซ้ายเนี่ย d ส่วน dt a dot แล้วก็ v cross r เท่ากับเราก็ เอามาลอง diff กระจายไปเลยก็ได้ อันนี้ก็คือ หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้านั้นก็จะกลายเป็นหน้า ก็กลายเป็น A แล้วก็ dot กับ diff หลัง diff หลังก็กลายเป็น d ส่วน dt แล้วก็วงเล็บ v cross r v กับ r มันคล้ายๆกันก็ต้องคอยระวัง หน้า diff หลังบวกหลัง หลังก็คืออ่า v cross r ก็กลายเป็น v cross r แล้วก็ diff หน้า diff หน้าก็กลายเป็น d ส่วน dt แล้วก็ a ซึ่ง เราทำพจน์ เราทำพจน์หลังมันก็ได้ พจน์หลังมันก็จะกลายเป็นบวก v cross r แต่ว่าอันนี้ก็จะกลายเป็น a dot ก็เพราะว่ามันคือ diff ของ a ก็คือ a dot นั่นเอง ก็คืออันนี้ ของมันนี้เราเขียนได้สองแบบแบบที่เราเคยบอกไป อ่าส่วน พจน์หน้านั้นเราก็กระจายได้อีก ก็คือ a dot ไว้แล้วก็เป็น หน้า diff หลัง diff หลังก็กลายเป็น d ส่วน dt อันนี้ก็กลายเป็นเวกเตอร์ r บวกหลัง บวกหลัง ก็คือ r แล้วก็ diff หน้า diff หน้าก็เป็น d ส่วน dt แล้วก็ v อย่างนี้ โอเค ก็วงเล็บ ซึ่ง ข้างในนั้นมันเขียนใหม่ก็กลายเป็น หน้า ก็คือ v cross กับ diff r diff r ก็ diff การกระจัดได้ความเร็วนั้น diff r ก็ได้ v เหมือนกัน บวก diff ความเร็วก็ได้ความเร่งนะนี้ก็กลายเป็น a แล้วก็ cross กับ r โอเค แล้วก็บวกกับข้างหลังก็เป็นเหมือนเดิม อันนี้เราเขียนใหม่ก็กลายเป็น a vector a dot v cross r โอเค แต่ทีนี้เราจะเห็นว่า V cross V มัน cross ตัวมันเองมันก็จะเป็นศูนย์ มันก็จะกลายเป็นศูนย์ ส่วน A cross กับ R แต่ว่าความเร่งกับการกระจัดมันตั้งฉากกัน ฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นศูนย์นี้มาจาก มาจากการ perpendicular มาจากการตั้งฉาก บวก A V cross R ฉะนั้น เทอมหน้าก็จะหายไปหมดเลย ก็จะเหลือแค่ A dot แล้วก็ V cross กับ R ซึ่งก็จะตรงกับที่โจทย์ต้องการแล้ว โอเค นั้น left hand side เท่ากับ right hand side แล้วก็ตอบ โอเค นั่นก็เป็นการพิสูจน์มาแล้วเอาใจ คิว อี ดี ไปด้วยก็ได้ เพราะว่าเราพิสูจน์แล้วล่ะโอเค แล้วอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเรื่องของกฎของนิวตันในข้อที่เป็นการพิสูจน์ครับผม